เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทาง พระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เท้าขาขวา ทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆคลอดลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย ไม่ถึงกับปิดสนิทแน่นนะจ๊ะ เอาพอดีพอดีสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ย ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วเราก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับ ที่หลับที่ตื่นของเรานะจ๊ะ แล้วก็เป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เพราะเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิต มีแต่ทุกข์โทษภัยของชีวิต นั่นก็เกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดคลายความผูกพัน และใจของท่านก็จะมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ตรงนี้แหละ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดนิ่งอย่างเดียว ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็หยุดนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่ง ท่านเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ แล้วท่านก็เห็นไปตามลำดับ คือพอหยุดนิ่งถูกส่วน ใจของท่านก็ นิ่งนุ่มนวลนิ่งแน่นนุ่มนวล แล้วก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน เหมือนตกสูญญากาศเมื่อใจ นิ่งในสนิทแล้ว แล้วก็จะมีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆกลมกรอบตัว เหมือนดวงแก้ว อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ก็ขนาด พระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้นนะจ๊ะ แล้วแต่กำลังบารมีที่ไม่เท่ากัน แต่ว่าใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชร ที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย อย่างน้อยก็เหมือนน้ำใสๆ เหมือนน้ำแข็งใสๆ หรือเหมือนกระจกใสๆ เหมือนเพชรใสๆ หรือใสเกินความใสใดๆในโลก ที่มาพร้อมกับความสุข ที่ท่านไม่เคยเจอมาก่อน แม้ความเป็นพระราชา การเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองทวีปทั้งสี่ ก็ไม่ได้ ความสุขอย่างนี้ เป็นสุขที่ไม่มีประมาณ มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ ความสะอาดของใจความสว่างความใส ของใจ ความสงบ สุข สุขสงบสะอาดสว่าง เกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่ง ใจจะใส นี่เป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น เป็นธรรมดวงแรก พระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้คนพบวิชาธรรมกาย ท่านเรียกว่าดวง ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นธรรมดวงแรก หรือเรียกว่าดวงปฐมมรรค แปลว่า จุดเริ่มต้นที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ได้ธรรมดวงนี้เกิดขึ้นมา และหลังจากนั้นท่านก็นิ่งอย่างเดียว นิ่ง อย่างนี้เรื่อยไป นิ่งในกลางนั้น มันนิ่งเอง ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นิ่ง และก็เห็นว่าในกลางดวงปฐมมรรคนั้น มีดวงธรรมซ้อนๆกันอยู่ มีดวงศีล ใจท่านก็นิ่งต่อไปอีกหยุดอยู่ในกลางดวงศีล ก็เข้าถึงดวงสมาธิ ใจท่านก็หยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงสมาธิ ก็เข้าถึงดวงปัญญา พอหยุดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ พอหยุดอยู่ในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ มันจะซ้อนๆกันอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ เป็นชั้นๆกันไป หนึ่งชุดก็มีหกดวง จะกลั่นใจให้ใส บริสุทธิ์ ทำให้เข้าถึง กายมนุษย์ละเอียด ภายใน กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ เห็นตัวเอง เห็นกายมนุษย์ละเอียดลักษณะเหมือนตัวเอง ท่านหญิงก็เหมือนกับท่านหญิง ท่านชายก็เหมือนกับท่านชาย นั่ง สมาธิอิริยาบถเดียว หันหน้าออกไปทางเดียวกัน ถ้าก็จะหยุดนิ่งไปเรื่อยๆหยุดนิ่งไป ความแจ่มแจ้งเข้าใจ ชีวิตภายในก็เพิ่มขึ้น หยุดอย่างเดียวอย่างนี้เรื่อยไป ก็เห็นกายซ้อนๆก็อยู่อย่างนี้ มีชีวิต อีกหลายๆระดับ ที่ประณีตเพิ่มขึ้น ซ้อนอยู่ในกลางซึ่งกันและกัน ในกายมนุษย์ละเอียดก็ จะเข้าถึงกายทิพย์ ซึ่งมีกายทิพย์หยาบกายทิพย์ละเอียด จะเป็นคู่ๆกันไปอย่างเนี้ย ในกลางกายทิพย์ก็เข้าถึงกายรูปพรหม ในกลางกายรูปพรหมก็เข้าถึงกายอรูปพรหม ในกลางกายรูปพรหมก็ ก็ถึงกายธรรมโคตรภู เป็นกาย องค์พระนะจ๊ะที่ใส บริสุทธิ์ สวยงามมากเกศดอกบัวตูม หน้าตักหย่อนกว่าห้าวานิดหน่อย เป็นตัวพุทธรัตนะ ซึ่งเป็นที่สิ่งสถิตของธรรมรัตนะ และสังฆรัตนะ โดยที่เราคุ้นเคย ว่าพระรัตนตรัย ที่อยู่ภายในนี่แหละ กายนี้สวยงามมากมีอานุภาพมาก มีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้นในกายนี้เป็นต้นไป ในกลางกายธรรมโคตภู หยุดนิ่งอย่างเดียวต่อไปก็จะเข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน หน้าตักห้าวาสูงห้าวา ในกลางกายธรรมพระโสดาบัน พอหยุดนิ่งถูกส่วนก็เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี หรือพระสกทาคามี หน้าตักสิบวาสูงสิบวาใส บริสุทธิ์หนักขึ้น บริสุทธิ์หนักขึ้น กิเลสก็ล่อนกันไปเรื่อยๆ ในกลางกายธรรมพระสกทาคามีก็เข้าถึง กายธรรมพระอนาคามี หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา ใส บริสุทธิ์ หนักขึ้นมาอีก ในกลางกายธรรมพระอนาคามีก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวาใส บริสุทธิ์ เป็นกายในกายที่ซ้อนๆกันอยู่ แต่ละกายก็มีชีวิตจิตใจคล้ายๆ กับกายมนุษย์หยาบนี่แหละ แต่ว่าบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จนบริสุทธิ์ที่สุดคือกายธรรมอรหัตผล กายที่สิบแปด นั่นคือเป้าหมายของชีวิต ที่เกิดมา เป็นมนุษย์ ในแต่ละภพแต่ละชาติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ทำอย่างนี้ หยุดนิ่งอย่างเดียว ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แปลว่า มรรคผลนิพพานนั้น มีอยู่แล้ว ในตัวของเรา และของมวลมนุษยชาติทั่วโลก ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ต่างแต่ว่าจะมีความรู้ เกี่ยวกับเรื่อง เหล่านี้หรือไม่ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้บรรลุธรรมนี้ โดยการหยุดนิ่ง อย่างเดียวนี่แหละ แล้วก็นำมาถ่ายทอด แก่ผู้มีบุญ ให้ได้บรรลุธรรมตามท่าน ท่านจึงได้ชื่อเป็นพระบรมครู พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และผู้มีบุญที่ ปฏิบัติตามท่าน ตามคำสอนของท่าน ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานมากมาย ไปตามกำลังแห่งบารมีของแต่ละท่านที่ไม่เท่ากัน เป็นพระอรหันต์ก็เยอะ เป็นพระยะ บุคคลตั้งแต่พระอนาคามี พระสกทาคามี พระโสดาบันก็เยอะ หรืออย่างน้อยก็เป็นโคตรภูบุคคล คืออยู่ครึ่งทางระหว่างความเป็นปุถุชน กับความเป็นพระอริยเจ้า คือเลยความเป็นปุถุชน แต่ยังไม่ได้ก้าว เข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า เรียกว่าโคตรภูบุคคล มีพระรัตนตรัยนี่แหละ ชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน เป็นที่พึ่งที่ระลึก ของตน แล้วก็รู้จักว่านี่คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วในระดับหนึ่งทีเดียว พุทธศาสนาเริ่มต้นจากตรงนี้แหละ ตรงพระรัตนตรัยตรงนี้ โคตรภูบุคคล เลิศไปจนกระทั่งเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ชีวิตหนึ่งที่เกิดมาก็เพื่อการนี้เพียงประการเดียว แต่ว่ามีสิ่งที่บดบังเราอยู่ คือนิวรณ์ทั้งห้านั่นแหละ เช่นใจเคยผูกพันกับกามฉันทะ ผูกพันเหนี่ยวรั้ง หมกมุ่น กับกามฉันทะ เรื่องเพศเรื่องสมบัติ เรื่อง ลาภยศสรรเสริญอำนาจวาสนาอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ใจจะหมกมุ่นอยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็หมดเวลาของชีวิตไป เพราะสิ่งที่หมกมุ่นอยู่มันก็มีปัญหาของมัน อยู่ในตัว ปัญหามีแรงกดดัน เพราะนั้นก็จะต้องหมดเวลากับการแก้ปัญหา กับความกลุ้มโศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำพิไรลำบัน อะไรอาวรณ์กันอยู่ ก็ผูกพันอย่างนี้แหละ ใจก็ไม่ละเอียดมันก็หยาบเร่าร้อนกันไป เพราะนั้นก็จะหลุดจากตรงกลางตรงนี้ หรือถูกความพยาบาทครอบงำ กิเลสในตระกูลโทสะ ความไม่พอใจความขัดเคืองใจ ความแค้นใจความโกรธความแค้นความผูกพยาบาท ใจมันก็จะหมกมุ่นวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ทั้งวันทั้งคืนก็หลุดจากตรงกลางตรงนี้ไปอีก กลางฐานที่เจ็ด หรือความสงสัย ในสิ่งที่ไม่ควรจะสงสัย แต่สิ่งที่ควรสงสัยก็ไม่สงสัย ไม่แสวงหาคำตอบ ใจก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ เหมือนอยู่บนทางสองแพร่ง ไม่ทราบว่าจะไปทางไหนดี นี่ก็เป็นเครื่องกันจิตอีกเหมือนกัน บดบัง ให้ใจ กับกายภายในไม่เชื่อมถึงกัน ความท้อความง่วง ความฟุ้ง ฟุ้งไปในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวัน จะมีกระแสสื่อมาทุกด้าน ที่เข้าทางตาบ้างทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ทำให้ใจฟุ้ง ไปสู่อารมณ์เหล่านั้นปรุงแต่งในเรื่องเหล่านั้น ก็จะหลุดจากกลางตรงนี้แหละ นิวรณ์ทั้งห้า เป็นเครื่องบดบัง คั่นไว้ ระหว่าง ใจกับสิ่งที่เป็นจริง ไม่ให้ใจเชื่อมกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ ก็เตลิดเปิดเปิงเข้าไปอย่างนั้น เวลาของชีวิตก็จะหมดเปลืองไปกับสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ ตายจากโลกนี้ไป แถมมีวิบากกรรมติดตัวไปอีกด้วยความไม่รู้นี่แหละ ไม่รู้ว่ามีกฎแห่งกรรมบังคับอยู่บังคับบัญชาอยู่ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ผลิตกฎแห่งกรรมนี้ก็คือพญามารนั่นเองแหละ เขาบดบังอยู่ เมื่อมีผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วมันเกิดขึ้นในโลก คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีท่านเต็มเปี่ยมท่านกับบรรลุธรรมนี้ คือ หยุดนิ่งแล้วก็เห็นไปตามความเป็นจริงดังที่กล่าวมานี่แหละ ท่านก็นำมาถ่ายทอด ตั้งแต่ว่า ชีวิตเนี่ยมันเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะความทะยานอยากที่ไม่ได้ประกอบไปด้วยปัญญา แต่ประกอบไปด้วยความไม่รู้นะ ทำให้หมกมุ่นเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้น ความอยาก ที่ทำให้ใจตกต่ำ ไม่สูงส่งไม่ถูกต้องไม่ดีงามนั่นแหละ เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์อยากได้อยากมีอยากเป็น เป็นต้น ต้องหยุดใจ นิ่งๆนี่แหละมรรคจึงเกิด คือหยุดใจเนี่ยคือทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียวนี่แหละ มรรคก็เกิดขึ้น เป็นดวงใสๆเป็นทางในแนวดิ่งที่อยู่ภายในตัวนั่นแหละ จึง จะดับทุกข์ได้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ เราเป็นชาวพุทธมีบุญมาก ที่ได้มาอยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรืออย่างเดียวก็ต้องขวนขวาย ที่จะศึกษาเรียนรู้ แล้วก็นำมาฝึกฝนพัฒนาตัวของเรา ให้มีประสบการณ์ภายใน เราก็จะได้เข้าใจ ชีวิตของเราได้ดีขึ้นโดยคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะได้ทราบว่าอะไรคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง แล้วเกิดมาทำไมอะไรคือเป้าหมายของชีวิต เราจะไปสู่เป้าหมายชีวิตนั้นได้อย่างไรเนี่ย เมื่อ เรารู้แล้วเห็นแล้วเนี่ยก็จะได้ไปทำหน้าที่ เป็นกัลยาณมิตร แนะนำถ่ายทอดกันต่อๆกันไป ชาวพุทธต้องศึกษาต้องฝึกฝน จนมีประสบการณ์ภายในแล้วก็ สั่งสอนแนะนำชักชวนกันต่อๆกันไป ต้องมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ต้องรู้จักตัวพระรัตนตรัย ทั้งภายนอกและภายใน พระรัตนตรัยภายในคือธรรมกาย ภายนอกก็คือสิ่งที่จำลองจากภายในออกไปภายนอก ถ้ารู้จักอย่างนี้ได้ เราจึงจะได้ชื่อว่าเราเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้นการที่ลูกทั้งหลายได้ให้โอกาสตัวเองในทุกๆวันอาทิตย์ มาศึกษาเรียนรู้มาปฏิบัติธรรม ฝึกใจหยุดนิ่งนี้ จึงถูกหลักวิชา ได้ชื่อว่าเดินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้นะจ๊ะให้ลูกทุกคนฝึกใจให้หยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดย กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ จะเป็นดวงใสๆหรือจะเป็นองค์พระพุทธรูป แก้วขาวใสหรือเป็นโลหะอะไรก็ได้ เพื่อ เป็นจุด เชื่อมโยงใจของเรา ให้มาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วพอถูกส่วนก็จะ ทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปเอง ใจก็จะตกศูนย์กลับเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็เห็นไปตามลำดับดังกล่าวนะจ๊ะ ตอนนี้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมา เป็นดวงใสๆหรือองค์พระใสๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างง่ายๆสบายๆใจเย็นๆพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆสบายๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาอย่างนี้เรื่อยไปกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจของเราไม่อยากจะภาวนาอีก ต่อไป อยากหยุดใจนิ่งไว้อย่างเดียว ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาต่อไป แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่ ก็ให้ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเย็นสบาย เหมาะสมที่ ลูกผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้แก่กล้าอย่างถูกหลักวิชา ก็ให้ลูกประคับประคองใจกันไป ให้หยุดนิ่งให้ได้ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ